การก้าวเข้าสู่วงการการ์ดโปเกมอนของเอก นี่คือเอก เอกเป็นคนที่ชื่นชอบโปเกมอนมาตั้งแต่เด็ก และในวันหนึ่ง เขาได้เห็นข่าวการ์ดโปเกมอนที่มูลค่าสูงถึงหลายแสนบาท เมื่อเขาได้เห็นจึงเกิดความสงสัยว่าทำไมราคาของการ์ดใบหนึ่งถึงสูงได้ขนาดนั้น ก่อนจะตัดสินใจเข้าสู่วงการ เอกเริ่มศึกษาปัจจัยที่ทำให้การ์ดมีมูลค่า เช่น ความหายาก สภาพการ์ด และความต้องการของตลาด การมีความลังเลในการตัดสินใจซื้อการ์ดนั้น ล้วนเป็นปัญหาสุดคลาสสิกของมือใหม่ ซึ่งเอกนั้นใช้วิธีเลือกทั้งดูคลิป แนะนำมือใหม่ และสอบถามคนในคอมมูนิตี้โซเชียล การลงทุนโดยการซื้อการ์ดที่ยังคงมีราคาที่ต่ำ โดยมีการคาดการณ์มูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นในอนาคต และเป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจ การเก็บรักษาการ์ดเป็นเรื่องสำคัญ เพราะรอยขีดข่วนเพียงเล็กน้อยอาจทำให้มูลค่าของการ์ดลดลงได้อย่างมาก และเอกก็ได้รู้ว่าปัจจัยสำคัญอีกอย่างที่อาจทำให้การ์ดที่เขาซื้อมา มีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว คือการส่งการ์ดไปเกรดกับบริษัทชั้นนำ โดยมีการให้คะแนนความสมบูรณ์การ์ดตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ เอกเริ่มถามจากคนรู้จักที่เคยส่งการ์ดไปเกรดว่ามีบริษัทใดบ้างที่รับเกรดการ์ดทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงบริษัทเกรดการ์ดต่างๆ และยังอธิบายอีกว่า การส่งการ์ดไปเกรดกับบริษัทที่เป็นที่โด่งดัง และยอดนิยมจะสามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่า เอกไม่รีรอตัดสินใจส่งการ์ดไปเกรดกับบริษัท พี เอส เอ ในอเมริกาทันที หลังจากเวลาผ่านไปอย่างเนิ่นนาน เอกก็ได้รับพัสดุและการ์ดของเขากลับคืนมา ปรากฏว่าการ์ดของเขานั้นได้คะแนนสูงเป็นอย่างมาก ผ่านไปแค่ปีเดียว ราคาการ์ดของเอกเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า และในตอนนี้ก็ถึงเวลาขายเพื่อทำกำไร ยิ่งเวลาผ่านไปนานๆ การ์ดบางใบนั้นอาจมีราคาสูงขึ้นตามกาลเวลา เอกประกาศขายการ์ดของตัวเอง และเตรียมเงินนำไปลงทุนกับการ์ดใบถัดไป หากศึกษาและวางแผนดีๆ การลงทุนในการ์ดโปเกมอนก็สามารถทำกำไรได้จริง